คุณเชื่อไหมครับนาวาร่าที่คนไทยขับ ไม่ต่างกับนาวาร่าที่กวาดรางวัลมาแล้วหลายประเทศ
ย้อนกลับไปในปี 2007 นิสสันเปิดตัวกระบะรุ่นใหม่ในชื่อ Navara ในประเทศไทย ถือเป็นเจเนอเรชันที่เข้ามาแทน Nissan Frontier พร้อมแนวคิดกระบะที่ทั้งแกร่ง ลุยได้ แต่ก็ให้นั่งสบายเหมือนรถเก๋ง จุดเด่นของ Navara คือดีไซน์ตัวถังที่ดูบึกบึน เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 และ 3.0 ลิตร Common Rail ที่ให้ทั้งแรงม้าและแรงบิดสูง เหมาะกับทั้งงานบรรทุกและการเดินทางไกล นาวาร่าจะมีให้เลือกหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียว ตอนครึ่ง หรือ 4 ประตู พร้อมระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ ภายในห้องโดยสารถือว่าทันสมัยกว่ากระบะยุคนั้น ใช้วัสดุดี แผงคอนโซลดูใกล้เคียงรถ SUV เพิ่มความสบายด้วยแอร์ ช่องเก็บของ และเบาะที่รองรับสรีระดีขึ้น ตลอดช่วงปี 2007 ถึง 2014 นาวาร่าค่อยๆ สร้างชื่อในฐานะกระบะแรง ทน ไม่จุกจิก สมรรถนะดี แต่ราคาคุ้มค่า จนในปี 2557 นิสสันเริ่มส่งไม้ต่อให้โฉมใหม่ หรือ Navara NP 300 ที่พัฒนาเรื่องเทคโนโลยีและความประหยัดมากขึ้น แต่สำหรับใครหลายคน Navara รุ่นแรก ยังคงเป็นตำนานของกระบะที่เรียบง่าย แกร่งจริง และยังถูกใช้งานให้เห็นบนถนนไทยจนถึงทุกวันนี้